ครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณพี่นกเล็กมากๆนะครับ ที่มาให้อาหารน้องช้างวันนี้นะครับ มีกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะป้อนให้นะครับ โอ้ตองเงินแย่งแล้วครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่นกเล็กนะครับ ที่ให้กล้วยวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะป้อนให้น้องทองเงินกับน้องไอด้านะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับ ขอขอบคุณมากๆเลยครับ ผมนี่ครับ สองเครือนะครับสองเครือเดี๋ยวจะให้น้อง
ตาทำเงินกดไร
ปลาทองเงินก่อนนะครับ ผม ปลากินก่อนเลยน้องไอด้ามานี่เร็ว ดาจ๋า ดาจ๋ามานี่เร็วมามากินกล้วยเร็ว ดา ดาเอ้ย ดามานี่เร็วมามาดามา นี่ครับ ดาสวัสดีเลยเร็วสวัสดีพี่น้องเรียกเลยสวัสดีครับเร็ว ครับน้องไอดาครับ โอเคครับ เออ ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วนี่ ปลากินเร็วเหลือเกิน เนาะ เยอะใจเย็นๆโอ้กินเร็วครับปลากินเร็วครับน้องไอด้ากินช้า ดาปากคอยเลยนะครับ สองเครือนะครับขอขอบคุณมากเลยนะครับ พี่นกเล็ก ขอขอบคุณมากเลยครับผม ที่มาเมตตานะครับน้องไอด้ากับป้าทองเงินนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดทำสิ่งไหนขอให้ประสบแต่ความสำเร็จนะครับผม เดี๋ยวจะป้อนน้องก่อนนะครับ ไอด้าอ้าปากคอยเลยนะครับ คนป้ากินเร็วมากๆเลย อ่านี่นี่เก็บเลยลูก กินไม่ทันทองเงินแล้วนี่ นะ กินไม่ทันป้าแล้วป้ากินเร็วเหลือเกิน
ไงเอวี
นี่นี่ไงเอาแค่นี้หลัง กินเนี่ยเอากินให้ไหม จะไปตะโกนสักทีก็กันเลย เตะให้อ่ะนั่น กิน
มันบินไป
อาปากคอยเลยนะครับ เอาเงินอาปากเลยอาปากเออเดี๋ยวใส่ปากให้ อาปาก เออ ให้น้องกินด้วยให้หลานกินด้วย อาปากเร็วได้ เดี๋ยวให้หลานด้วยเดี๋ยว แย่งแล้วครับแย่งแล้วทองเงินนะครับโอเคไปเลย เอองั้นให้หลานด้วย ไปแล้วครับได้เครือ เอาเครือที่สองนะครับ นี่ครับ ไปก็เครือที่สองนะครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว น่าเก็บแล้ว ดูลูก เดี๋ยว อ่ะ เอาเงิน เอาลูก เนี่ย อืม เนี่ยอะไร อืม
เดี๋ยวมาดูจะถ่ายคลิปก่อนให้เครื่องนะ เวลา
ให้หลานกันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับเดี๋ยวให้ปลาเลยครับยกให้ปลาเลยอันนี้โอเคครับ โอเคครับหมดแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่นกเล็กมากๆเลยนะครับที่ได้มาเมตตานะครับ สั่งกล้วยให้น้องไอด้าและป้าทองเงินนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดทำสิ่งไหนขอให้ประสบแต่ความสำเร็จนะครับ ขอให้เงินไหลกองทองไหลหาท่านเยอะๆนะครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับขอให้บารมีน้องช้างทั้งสองเชือกและพระพิฆเนศนะครับและครูประกรรมนะครับปกป้องรักษาคุ้มครองครอบครัวของท่านนะครับและขอ ขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับผม